สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีวันอังคารที่ ยี่สิบ กรกฎาคม วันนี้เราอยู่ในหน่วยฉันมีมารยาทดีเช่นเดิมนะคะ แต่เปลี่ยนเป็นเรื่องที่สองแล้ว นั่นคือการนั่งให้งาม นั่งยังไงจะดูเรียบร้อยสุภาพ เมื่ออยู่ต่อหน้าผู้ใหญ่ แล้วผู้ใหญ่ชมว่าเด็กคนนี้น่ารักจังเลย นั่งเรียบร้อยจังเลยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองไปดูกันค่ะ ว่านั่งแบบไหนบ้างที่สุภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งบนเก้าอี้หรือนั่งกับพื้นค่ะ ลองไปดูกันค่ะ
ต่อมาเป็นมารยาทในการนั่งครับ ซึ่งมารยาทการนั่งก็มีระเบียบปฏิบัติเช่นเดียวกับการยืน การนั่งเราต้องนั่งสำรวม กิริยาให้ดูเรียบร้อย โดยถ้านั่งบนเก้าอี้ต่อหน้าผู้ใหญ่ เราก็จะต้องนั่งด้วยความเรียบร้อย ตัวตรง มือทั้งสองข้างวางบนหน้าขาครับ แต่ถ้าเรานั่งเก้าอี้โดยทั่วไป สนทนาอยู่กับเพื่อนหรือนั่งในที่ต่างๆ เราสามารถนั่งตามสบายได้ แต่ก็ไม่ควรนั่งโยกเก้าอี้ หรือนั่งในท่าที่ไม่สำรวมนะครับ ต่อมาถ้าเราต้องนั่งกับพื้นต่อหน้าผู้ใหญ่ น้องๆควรที่จะนั่งพับเพียบ คือการนั่งราบกับพื้น เก็บปลายเท้าให้เรียบร้อย ตัวตรง มือวางประสานกันไว้ที่ตัก ไม่ควรเอามือเท้าเอวหรือกอดอกนะครับ ท่านี้ปฏิบัติได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ถือเป็นท่าที่สำรวมและแสดงออกถึงการเคารพผู้ใหญ่ครับ หากเรานั่งสนทนากับเพื่อนหรือนั่งอยู่ตามลำพัง เราสามารถนั่งพับเพียบธรรมดา คือการนั่งพับเพียบวางมือไว้บนหน้าขาหรือเอามือเท้าพื้นก็ได้ครับ แล้วแต่สะดวก
เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยครูแอมดูนักเรียนในห้องนี้หน่อยนะคะ ว่ามีใครบ้างที่นั่งไม่เรียบร้อย เรามาดูที่เด็กคนแรกกันเลยค่ะ ขึ้นไปนั่งบนโต๊ะเลย ขึ้นไปนั่งบนโต๊ะญี่ปุ่นเลยค่ะ เรียบร้อยไหมคะเด็กๆ ไม่เรียบร้อยเลย แถมยังจะส่งผลให้เกิดอันตรายด้วยนะคะ อ่า มาดูเด็กคนที่สองค่ะนั่งค่อนข้างเรียบร้อยนะคะ แต่จากที่วิดีโอที่เราดู ถ้านั่งสุภาพที่สุด ต้องเอามือไว้แนบลำตัวหรือไว้ที่หน้าขาของตัวเองค่ะ บางทีที่เห็นภาพเนี้ยอาจกำลังจะเอามือไปแหย่เพื่อนผู้หญิงก็ได้นะคะ ฉะนั้นเด็กคนนี้ยังนั่งไม่ค่อยเรียบร้อยค่ะ ต่อมาเด็กผู้หญิงคนต่อไปค่ะ โอ้ มือแนบลำตัวขาชิด นั่งตัวตรงเลยค่ะ เรียบร้อยมากเลยค่ะเด็กคนนี้ อ่า มาดูเด็กนักเรียนหัวจุกค่ะ โอ้ เป็นผู้หญิงนะคะเนี่ย ใส่กระโปรงด้วย แต่นั่งยกแข้งยกขาอย่างนี้ นั่งชันเข่าอย่างนี้ ถ้านั่งไม่ดีจะเห็นอะไรคะเด็กๆ อ่า นั่งไม่ดีกระโปรงเปิดเห็นกางเกงใน ไม่เรียบร้อยเลยค่ะเด็กๆ อ่า ต่อมา เด็กผู้หญิงคนนี้นั่งพับเพียบเรียบร้อย เก็บกระโปรงมิดชิดเลยค่ะ อ่า น่ารักมากค่ะ ผู้ใหญ่เห็นก็จะชมนะคะ ต่อมา โอ้ เด็กผู้ชายคนนี้ท่าทางจะซนมากค่ะ นั่งเก้าอี้โยกไปโยกมา นั่งเก้าอี้สองขา ครูแอมเคยสอนเด็กๆนะคะ ว่าการนั่งเก้าอี้สองขามันอันตราย อาจจะทำให้หงายหลังลงมา หรือขาเก้าอี้หักก็ได้ค่ะ นอกจากนั่งไม่เรียบร้อยไม่ได้รับคำชมแล้ว ยังทำให้เกิดอันตรายได้อีกนะคะ ต่อมาค่ะ เด็กคนนี้นั่งบนเก้าอี้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ยกขาขึ้นไปไว้บนเก้าอี้เลย ดูไม่สุภาพเลยค่ะ ฉะนั้นเด็กคนนี้นั่งไม่เรียบร้อยค่ะ สุดท้าย เด็กผู้ชายคนนี้นั่งขัดสมาธิค่ะ เอ่อ นั่งขัดสมาธิค่ะ ซึ่งก็ตั้งใจฟังคุณครู และนั่งเรียบร้อย ผู้ชายสามารถนั่งขัดสมาธิได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องพับเพียบเหมือนผู้หญิงเสมอไปค่ะ ฉะนั้นเด็กคนนี้นั่งได้เรียบร้อยมากค่ะ เอามือแนบลำตัว ตัวตรง ไม่เอามือไปแหย่เพื่อนด้วยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทบทวนคำที่ใช้สระอุกันนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านไปพร้อมกันก่อนเลยค่ะ ภาพแรก คือภาพรุ้ง มาอ่านและสะกดไปพร้อมๆกันนะคะ รออุ งอ รุง ไม่โท รุ้ง รออุ งอ รุง ไม่โท รุ้ง ภาพต่อไปคือภาพถุงเท้าค่ะ ถออุ งอ ถุง ทอเอาเทาไม่โทเท้า ถุงเท้า ถออุ งอถุง ทอเอาเทาไม่โทเท้า ถุงเท้า ต่อไปภาพกระดุมค่ะ กรออะกระ ดออุมอดุม กระดุม กรออะกระ ดออุมอดุม กระดุม คำนี้ที่ครูแอมบอกว่าอ่านยากนะคะ เดี๋ยวเราอ่านไปพร้อมๆกันค่ะ วออิ ดอวิด ทออะทะ ยออุยุ วิทยุ วออิดอวิท ทออะทะ ยออุยุ วิทยุ อ่านไม่ตรงรูปไม่ตรงพยัญชนะที่เห็นนะคะ เมื่อเด็กๆโตขึ้นไป เด็กๆจะได้เรียนการแจกรูปคำนะคะ และเด็กๆจะเข้าใจในการเรียนรู้ในระดับชั้นต่อไปค่ะ แต่ตอนนี้ให้เด็กๆได้อ่านผ่านตาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ให้เด็กๆช่วยครูแอมเติมสระอุลงไปหน่อยนะคะ อ่า มีช่องว่างสระอุเติมให้ตรงตัวอักษรเลยค่ะ คำแรกครูแอมเติมไปแล้วค่ะ รออุงอรุงไม่โทรุง คำที่สองค่ะ ถออุงอถุง ทอเอาเทาไม่โทเท้า ถุงเท้า ตัวต่อไปค่ะ อ่า ครูแอมเติมสระอุไปแล้ว วออิดอวิท ทออะทะ ยออุยุ วิทยุ อ่า คำสุดท้ายค่ะ กรออะกะ ดออุมอดุม กระดุม เด็กๆเห็นไหมคะ สระอุจะอยู่ในตำแหน่งใต้พยัญชนะเสมอค่ะ ต่อไป เดี๋ยวเด็กๆนะคะ มาช่วยครูแอมดู ภาพสะท้อนจากกระจก อันนี้ไม่ครูแอมไม่ได้ให้เด็กๆหาภาพเหมือนนะคะ แต่จะให้เด็กๆหาภาพที่สะท้อนจากกระจก ภาพเหมือนเนี่ยมันจะเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างนะคะ เวลาดอกไม้หันข้างไหน ก็จะต้องหันข้างนั้น แต่วันนี้ ภาพด้านหน้าที่เราเห็นมันคือกระจกค่ะ ฉะนั้นภาพที่อยู่นอกกระจกมันจะหันไม่เหมือนกับกระจกค่ะ มันจะหันตรงข้ามกัน ฉะนั้นเวลาเด็กๆหาภาพที่สะท้อนกับกระจกต้องหาภาพที่ หันตรงข้ามกันนะคะ อย่างเช่นภาพแรกนี้เห็นไหมคะ ดอกทานตะวันที่อยู่ในกระจกหันไปทางซ้าย แต่ภาพจริง ภาพจริงๆแล้ว ดอกทานตะวันนั้นหันอยู่ทางขวามือค่ะ อ่ะ มาดูที่ข้อหนึ่งกันค่ะเด็กๆ เด็กๆดูภาพด้านบนนะคะ ภาพด้านบนคือภาพในกระจกค่ะ ครูแอมบอกข้อสังเกตนะคะ ดูกิฟที่เป็นรูปโบ กับกิฟที่เป็นรูปดาว ถ้าเกิดเราส่องกระจก มันจะหันตรงกันข้ามกัน เรามาดูรูปจริงที่ไม่ได้อยู่ในกระจกค่ะ อ่า ดูที่ภาพที่หนึ่งค่ะ ส่องกระจก จะเหมือนกันทุกอย่างแต่สลับข้างกันนะคะ แต่อันนี้ ภาพแรกกิฟเป็นรูปดาวทั้งคู่เลย ไม่มีทางเป็นไปได้เลยค่ะ เพราะว่า เด็กในกระจกมีกิ๊บเป็นรูปโบหนึ่งข้าง ฉะนั้นภาพแรกไม่ใช่แล้วค่ะ เราไม่เอานะ ต่อมาข้อที่สอง ข้อขอไข่ค่ะ เรามาดูข้อ ข้อขอไข่กันค่ะ อ่า กิ๊บ รูปดาว ในกระจกอยู่ข้างขวา ครูแอมบอกแล้วถ้าส่องกระจกมันจะสลับข้างกันใช่ไหม ดาวในข้อขอไข่มาอยู่ข้างซ้าย เฮ้ย มันสลับกันแล้วล่ะ แต่อย่าเพิ่งเชื่อนะคะ ว่ามันจะถูก เห็นไหมคะ กิ๊บสลับข้างกันแล้ว เราเก็บไว้ก่อน เรายังไม่ปิดทิ้งนะคะ เรามาดูข้อคอควายก่อน อ่า เด็กๆดูนะคะ ข้อคอควาย กิ๊บรูปโบ อยู่ข้างเดียวกับในกระจกเลย ซึ่งครูแอมบอกว่า ถ้าส่องกระจกมันจะอยู่กันคนละข้างใช่ไหมคะ ฉะนั้นข้อคอควายไม่ถูกต้องแล้ว ข้อที่ถูกต้องนั่นคือข้อที่เราผ่านมาเมื่อกี้ค่ะ ข้อขอไข่นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูข้อที่สองกันค่ะ ดูภาพเด็กในกระจกนะคะ เขายกขาข้างซ้าย อ่า เขายกขาข้างซ้ายนะ ฉะนั้นตัวจริงจะต้องยกขาข้างขวา เราต้องหาภาพเรื่องที่ยกขาข้างขวานะคะ เรามาดูกอไก่ก่อน อ่า กอไก่ยกขาข้างขวา เห็นไหมคะ แต่เรามาสังเกตที่กิ๊บกันค่ะ กิ๊บเขามีข้างเดียว แต่ภาพกอไก่มีกิ๊บกี่ข้างคะ สองข้าง ฉะนั้นภาพนี้ไม่ใช่แล้ว ต่อมามาดูข้อขอไข่ค่ะ ภาพข้อขอไข่นะคะ อ่า เด็กๆดูนะคะ ในกระจกยกขาข้างซ้าย ตัวจริงต้องยกสลับกัน อ่า ภาพขอไข่ก็ยกสลับกันด้วย เรามาดูที่กิ๊บกันบ้างค่ะ กิ๊บมีข้างเดียว แล้วก็สลับข้างกันด้วย เพราะส่องกระจก ภาพนี้น่าจะถูกต้องเนอะ แต่เราขอไปดูภาพที่สามกันก่อนค่ะ อ้าว ดูภาพที่สามค่ะ ครูแอมบอกแล้ว ถ้าส่องกระจกจะเห็นสลับข้างกัน ดูสิคะ เด็กในกระจกยกขาข้างซ้าย ตัวจริงจะมายกขาข้างซ้ายได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ฉะนั้นข้อคอควายไม่ถูกต้อง ฉะนั้นข้อที่เราดูมาถูกต้องแล้วค่ะ ขอไข่ค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่สามค่ะ เด็ก เด็กที่นั่งอยู่บนโต๊ะ ยกมือข้างขวา เห็นไหมคะ ส่องกระจกแล้วยกมือข้างขวา ฉะนั้นภาพตัวจริงจะต้องยกคนละข้างกัน จะต้องมายกข้างซ้ายนะ อ้าว ดูที่ภาพแรกค่ะ อุ้ย น่าจะถูกเนอะ ยกมือคนละข้างกันด้วยอ่ะ ส่องกระจกแล้วมันจะยกคนละข้างกันอย่างนี้ อ้าว เราไปดูข้ออื่นก่อน อ่า มาดูที่ข้อสองค่ะ เห็นไหมคะ ดันยกมือข้างเดียวกัน ฉะนั้นไม่ถูกแล้วค่ะ เพราะถ้าส่องกระจกครูแอมบอกแล้วต้องยกคนละข้างใช่ไหมคะ อ้าว ฉะนั้นข้อขอไข่เราไม่เลือก เรามาดูที่ข้อคอควายกัน ข้อคอควายนี่หนักเลยค่ะ ส่องกระจกมา ในกระจกมีแกะอยู่สองข้าง แต่ตัวจริงทำไมมีแกะข้างเดียว ผีหลอกหรือเปล่าเนี่ย อ่า ฉะนั้นข้อคอควายไม่ถูกค่ะ ฉะนั้นข้อกอไก่ที่เราผ่านมาถูกต้องแล้วค่ะ ยกมือสลับข้างกัน แกะอยู่ครบทั้งสองข้างไม่หายไป วงเลยค่ะ กอไก่ ต่อมาข้อที่สี่ เด็กผู้ชายคนนี้ โอ้โห ในกระจกนั่งตัวตรงเรียบร้อยเลย ดูภาพข้างล่าง ก็เหมือนจะเหมือนกันหมดเลยนะคะ หาข้อสังเกตไม่ได้เลย ครูแอมให้ดูที่หัวค่ะ ให้ดูที่ศีรษะค่ะ ลองดูสิคะ ที่จุกของเขา ในกระจก มีจุกผมอยู่ทางซ้ายมือ ฉะนั้นตัวจริงต้องมีสลับข้างกันมาอยู่ฝั่งขวามือ เด็กๆดูข้อกอไก่ค่ะ อ้าว จุกดันอยู่ข้างเดียวกัน ฉะนั้นไม่ถูกแล้วค่ะ ไม่ใช่การส่องกระจกแล้วค่ะ ต่อมา เรามาดูข้อขอไข่ค่ะ อ่ะ จุกหันคนละข้าง แต่อย่าเพิ่งเชื่อว่ามันถูก เราไปดูข้อคอควายกันก่อนค่ะ ข้อคอควาย จุกหันข้างเดียวกัน อ่า ฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่ถูกค่ะ เพราะครูแอมบอกแล้ว ถ้าส่องกระจกจะอยู่คนละข้างกันนะคะ ฉะนั้นข้อที่ถูกคือข้อขอไข่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนนะคะ ภาพ แจม แยมที่ทาขนมปังของเราเนี่ยค่ะ แจม ผลไม้กวน แจม ผลไม้กวน แฮม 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 แฮม
แคป
แคป
หมวกแก๊ป
หมวกแก๊ป
แคป
แคป
หมวกแก๊ป
หมวกแก๊ป เด็กๆมาดูค่ะ
ภาพแรก
เด็ก
กำลังทาแจม
กำลังทาแจมอยู่นะคะ แต่คำศัพท์ที่เขาให้มา ตัวอักษรสลับกันหมดเลยค่ะ เมื่อกี้เราได้ดูมาแล้ว เด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าสะกดยังไง J A
M
M
นั่นเอง
นั่นเองค่ะ
ค่ะ เจ
เจ
แจ
แจม
ผล
ผลไม้กวน
ก
ภาพต่อไปค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้ใส่หมวกนะคะ ฉะนั้นคำนี้คือ cap หมวกแก๊ป สะกดยังไงนะคะ เด็กๆจำได้ไหม ขึ้นต้นด้วยตัวอะไร และต่อด้วยตัวอะไรคะ อ่า ครูแอมบอกให้ก็ได้ C A P cap หมวกแก๊ป K cap หมวกแก๊ป ต่อไปค่ะ แฮม อ่า เด็กๆดูสิคะ เมื่อกี้ครูแอมให้ดูแล้ว สะกดยังไงคะ อ่า ลองมาสะกดไปพร้อมๆกันค่ะ H A M ham ham H ham ham เดี๋ยวต่อไปให้เด็กๆหยิบใบงานสร้างสรรค์หน้า สิบเก้า ขึ้นมานะคะ โดยเริ่มแรกให้เด็กๆตัดกระดาษแบ่งเป็นสองส่วนก่อนค่ะ คือส่วนของเก้าอี้ แล้วก็ส่วนของเด็กสองคนค่ะ เริ่มแรกค่ะ ให้เราตัดเก้าอี้ตามรอยปะ แล้วจะได้ตามแบบครูแอมอย่างนี้นะคะ ผู้ปกครองให้เด็กๆตัดเองนะคะ เพราะเด็กๆสามารถตัดได้ ใช้กรรไกรอันเล็กหน่อยค่ะ เมื่อเด็กๆตัดเสร็จแล้ว ก็มาตัดเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายตามรอยปะต่อค่ะ อ่า เมื่อตัดเสร็จทั้งเก้าอี้แล้วก็เด็กทั้งสองคนแล้ว ให้เด็กๆระบายสีเก้าอี้ค่ะ ครูแอมเลือกที่นั่งเป็นสีฟ้าเข้ม พนักพิงเป็นสีฟ้าอ่อน แล้วก็ที่ปิดโต๊ะข้างหน้าค่ะ เป็นสีฟ้าอ่อน ส่วนขาเก้าอี้ครูแอม ครูแอมใช้เป็นสีน้ำตาลค่ะ แต่เด็กๆจะระบายสีอื่นก็ได้นะคะ เอาตามจินตนาการตัวเองเลย ให้เก้าอี้ออกมาให้สวยที่สุดเลยค่ะ เมื่อระบายสีเสร็จแล้ว ให้เด็กๆพับตามรอยเส้นสีดำเนี่ยนะคะ ที่ครูแอม ที่ครูแอมชี้เนี่ยนะคะ ที่กรอบสีแดงขึ้นเนี่ยค่ะ พับขึ้นมาค่ะ ให้เป็นพนักเก้าอี้ค่ะ พนักพิง ต่อมา สี่จุดที่ครูแอมทำกรอบสีแดงไว้ที่เขียนว่าทากาวเนี่ยค่ะ ให้พับตามเส้นดำ ให้ลงไปอยู่ด้านล่าง รวมถึงขาเก้าอี้สองข้างก็พับไปอยู่ด้านล่าง แล้วก็ตัวนี้ที่วางขาก็พับไปอยู่ด้านล่างเช่นกันค่ะ จะได้ดังภาพนี้ค่ะ ต่อมาเราจะมาพับขาเก้าอี้ทีละข้างนะคะ ข้างนี้ ข้างขวา เราพับข้างขวาไปก่อนค่ะ จะได้เป็นลักษณะนี้ค่ะ ผู้ปกครองสามารถช่วยเด็กๆพับได้นะคะ เพราะเด็กๆอาจจะยังไม่เคยชินกับการพับค่ะ ต่อมาเราพับขาเก้าอี้ข้างซ้ายนี้ค่ะ จะได้เป็นลักษณะนี้ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วให้นำกาวมาทาที่ตรงที่เขียนว่าทากาวเนี่ยค่ะ ทากาว ถ้าบ้านใครไม่มีกาวยูคูแบบครูแอมใช้กาวลาเท็กซ์ก็ได้ค่ะ เมื่อทากาวเสร็จแล้วเราก็ใช้ขาเก้าอี้ค่ะ ปิดทับลงมาค่ะ ให้สนิทนะ จะได้สวยๆค่ะ ทำอย่างนี้ทั้งสี่ขานะคะ ทำอย่างนี้กับเก้าอี้ทั้งสี่ขาเลยค่ะ ก็จะได้เป็นเก้าอี้ด้านหน้าแบบนี้ ด้านหลัง ด้านข้าง อ่า ได้เก้าอี้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราไปดูเด็กสองคนกันบ้างค่ะ ว่าต้องทำยังไง อ่า เด็กสองคนนี้ เด็กๆดูที่เส้นแรกนะคะ ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ เส้นแรกที่อยู่ด้านล่างเส้นดำเนี่ยนะคะ ให้เด็กๆพับให้ขาไปอยู่ข้างหลังค่ะ พับให้พอดีกับเส้นดำนะคะ อ่า ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เด็กจะยกขาข้างหลังอย่างนี้นะคะ ต่อมา เด็กๆดูที่เส้นบนค่ะ อ่า ให้เด็กๆพับมาข้างหน้า ก็จะกลายเป็นเด็กงอขาอย่างเงี้ยค่ะ อ่า เมื่อได้เสร็จแล้ว ให้เด็กๆ
นำไปวางบนเก้าอี้ จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ และครูแอมใช้กาวทาที่ก้นของเด็กสองคนด้วยค่ะ
เพื่อที่ เอ่อ เด็กจะได้ไม่หายออกจากเก้าอี้ค่ะ ถ้าเราเก็บส่งครูแอมนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อที่เก้าอี้ด้วยนะคะ เพราะเวลามาส่งครูแอมจะได้ไม่หายค่ะ วันนี้วันอังคารให้เด็กๆทำใบงานตามแถบสีชมพูนะคะ ครูแอมได้สอนไปหมดแล้ว เด็กๆน่าจะทำกันได้ค่ะ